สิริเมืองพร้าว เข้าไปกั๋นเลยเจ้า ตามมาเลยจ้า เปิ้นมีหื้อเด็กๆ ระบายสีฟรี น้องมินนี่นั่งระบาย ก็ตัดปะ ต๋อนนี้เฮามาแป๋งนาฬิกา เสร็จแล้วเจ้า ไปมุมอธิษฐานกั๋นต่อเลย มีหนังสือเยอะแยะมากมาย มีน้องมินนี่ก่ำลังอ่านนิทาน อ่านเสร็จแล้ว แล้วก็เอาไปเก็บไว้ตี้เดิม เปิ้นมีน้ำเหมือง นั่งจุ่มน้ำเย็นสบาย มีเพลงเพราะๆ หื้อฟังตวย มินนี่กิ๋นไอติมแหมละเจ้า ต่อด้วยเฟรนช์ฟราย ฮ้อนๆ เป่าก่อน อร่อยมากเลย เยี่ยม ของโปรดน้องเลยเจ้า ด้านหลัง มีสวนดอกกุหลาบและเด้อพอแล้ว มาแอ่วกั๋นได้เลยเจ้า